มาเด้อขวัญเอ้ยมากินตับกินปอด มาพี่แน่ล่ะเอ้ยมาเอาซับ เนี่ย
ใจผู้สาวอำเภอนางรอง ถูกความหม่นหมองครอบครองมานานแรมปี ผู้บ่าวอุบลคนไกลอายบ่ใหญ่ดี ถนนหมายเลข24บ่มีรถอายผ่านมา รอยความหลังยังฝังใจอยู่ ร้านข้าวขาหมู ข้างทางเคยนั่งมองตา เข้ากรุงทุกครั้งเคยค้างนางรองทุกครั้งเกือบปีแล้วอายบ่มา นั่งกอดสัญญาเหงาใจ เป็นจังใด หรืออายมีใครครอบครอง น้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออาย รถเข้าขาหมู คงสู้หมูยอบ่ได้ ถูกสาวบนยืดใจ หรืออายจึงได้ใจดำ วอนมนต์คลังเส้นทาง24ดึงอายคนดีหวนคืนมาทวนความจำ ผู้บ่าวอุบลคนไกลอายใจดำผู้บ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นางรอง เป็นจังใดหรืออายมีใครครอบครอง น้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออาย รถเข้าขาหมู คงสู้หมูยอบ่ได้ ถูกสาวบนยืดใจ หรืออายจึงได้ใจดำ วอนมนต์คลังเส้นทาง24ดึงอายคนดีหวนคืนมาทวนความจำ ผู้บ่าวอุบลคนไกลอายใจดำผู้บ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นางรองผู้บ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอาย อยู่นางรอง
โอ้ย
ไม่ยังพอ
ยินแต่เสียงว่าเห็นหน้าคือยังป่าข้อหาด ป่าใดเด้จังสิว่าแก่บ่อนซ้อนจนป่าบ่อน ผู้ร้องอยู่ใส่น้อยินแต่เสียงอ่อน
ผู้ใด
อ๋อ โอ้
ผู้ใดล่ะ
ไอ้คุ้มดำดำอยู่แล้วนั่งอยู่น้ำกันอยู่นะ
เอาเดี๋ยวเป็นสังหรณ์อยู่บ่พญายุทธกับพญามอดไปใส่ไปได้แท้
ว่ามาแล้วว่าแล้ว เอ้ยเนาะ
ไปได้แท้มันไปนั่งกินกันด้วย
จะไปนั่งเฮ็ดหยังเด้
มาที่ไหนบ่
บักใดบักใดว่ากูดำ
ตะเปีย
ดำผิดแม่มึงติ มึงอยากหูว่าเป็นหยังกูจังดำกูจะเว้าสู่ฟัง
เป็นหยัง เป็นหยัง
ว่าหยังเกาะ
ห่วย
ว่าเจ้า
ว่ามันให้หยังดับว่าบักมอดนี่ก็หลายกว่านี่
อยู่บ้านกูนั่นน่ะเฮ็ดหน้ากูจะเว้าสู่ฟัง
เฮ็ดหยัง
เออพ่อกูน่ะเป็นคนไทยกูเลยเป็นคนดำ
คนละดำ
หวัดดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้องกำลังรับชมอยู่ทั่วโลกด้วยขณะนี้
เออเมื่อคืน
ขอบคุณทีมงานขอบคุณทีมงานจุดิไลท์
จ้า
มือนี้ภาพคมชัดสวยงาม ขอบคุณเจ้าของสถานที่มือนี้เป็นถือว่าครั้งแรก
จ้า
ในประวัติศาสตร์เลยเด้ที่สาวน้อยแพงได้มาเล่นอยู่ที่ซอยนี้ซอยวัดลาดประดุกเนาะ
ครั้งแรก จ้า เนี่ย
หลังจากเคยมาเพิ่งผ้าบารมีของพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาส
เมื่อคืนเขาอยู่กับ ป๋าสลิดฮะเมื่อนี้เขามาอยู่ปลาดุก ซอยลาดปลาดุก
นี่หยังคือว่าปลาสลิด
ลาดสลิดได้ไหน
เอากระบางบ้านนี่
โอ้ปลาสลิดบางบ่
โอ้ย
เออ
เอาเราอยู่นี่เด็กคือว่าปลาดุก
ก็ลาดปลาดุกนั่นดิ
โอ้
เมื่อคืนสงสัยไปลาดปลาคอ
ไอ้ มอดมอด มอด
ปักมอดมอด
มันบ่ดังบ่ดัง
แหลมแหลม
แล้วแม่มึงสิแต่พ่อมึงก็เกิดรุ่นกูอยู่
หุบปากมึงพูดน่ะมึงพูดไม่เป็นคน
แม่ยังก่อลาดป่ายังก็
ละ
ลาดป่าสลิด
เออ
ไปเรียนญี่ปุ่นไป อยู่ทางเขา
กูเลยอยู่กูจะไปเล่น
เข้าสู่ช่วงรายการแมวล่าพาเพลิน
จ้า
กูนี่คุณ
พาพี่น้องมวลซึน
โอ้โอ้โอ้
หลังจากเข้าเคยมาเล่นยุทธที่ วัดลาดประดุกมาถ่ายหนังสองเถือ
ดาวจรัสฟ้า
ถ่าย ดาวจรัสฟ้า
ที่
แล้วก็ได้มาพักแรมอยู่ประมาณ 2-3 เถือ
ของคุณพี่ไก่วรายุทธ
ครับ
ใช่
อันนั้นดาวจรัสฟ้า
อ่า
อันนี้แม่นภาพยนตร์ได้ป่ะเนี่ยที่ไทย
หนังเรื่องขายอ้อ
ผมเองไทยออกกับไทยด้วยกัน
นะ ขายอ้อที่ไทยเดือนธันวา
หนังเรียงไม่ล่าสุด
เรื่องหยัง
เรียงไม่
เรื่องหยัง
อันนั้น
เรื่องหยัง
เอาไปจับมือไปค่ะ
ไส้อิ๋ว เรื่องไส้อิ๋ว เอาปอนมัน
ต้องไทยตัวล่าแนว
บ่ใส่มึงวนเวียนมาหาแต่กูนี่ล่ะกูว่าได้คือริงกูว่าได้คือริง
อ่ะพาพี่น้องมวลซึนกันดีก็ห้องมาเที่ยว
คืออย่าง
อ่า
กันอ่ะอาจารย์จัดมาเพลงไหนวันที่นี่
เนาะ เอาปากร้องเลยอย่าเอาปากร้อง
เออ เมาไปก็ยังสวนควบอันสอนควบเจ้าของมับมับขึ้นมาเนอกผัดเนอก
นี่แหละมันม่วน
ตอนนี้บัตรเหมาเหมาก็ยังอยู่นะครับถ้าหนึ่งวันในราคา
จ้า 149 บาท
149 บาท
49 บาทนะครับแต่ถ้าเหมาเหมา3 วัน
666บ่แมนโอ้3
3 วัน
วัน
3 วันก็
3 3 3
333
333
ตาบอดนะแม่เนาะ
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับแรงเชียร์แรงใจมากวันหลัดประดุกหลายหลาย ว่าเป็นพี่น้องทั้งเฮาทั้งส่วนนี้ผมมีบัตรมาฮอดแล้ว หลายคักหลายแน่พี่น้องว่าโอ้ยดีใจเด้เดี๋ยวมายามพี่น้องทั้งซอยวัดหลัดประดุกของเฮา
อืม เอามิโคราชบ้านฉันไหมอยู่เนี่ย
เอาทำไมถึงถามหาโคราชเรา
ก็ถามแต่พี่น้องกูเนาะ
เอา คนโคราชอยู่ที่ไหนบ้างเรา
ไม่มีดอกมิดชัดเลย
เขาถามแต่ไหน
ฮะ
ลาก็เว้าโคราชเป็นอยู่ได้พ่อ
มีอยู่
เอานี่แหละลองเพลงโคราชเป็น
อยากพูดโคราชเป็น
บ่ลาลองเพลงโคราชบ่เป็นแต่เว้าโคราชเป็นอยู่
โอ้เดี๋ยวฟังเพลงนี้จบแล้วมาพูดโคราช
เออ
สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็นให้
มอด วันที่